สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสามพฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสามพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวแปดเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง แปดเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งเลขสามตัวบนออกเจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งเลขสองตัวบนออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่งเลขสองตัวล่างออกห้าเก้า ห้าเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสามพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวแปดเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง แปดเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งเลขสามตัวบนออกเจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งเลขสองตัวบนออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่งเลขสองตัวล่างออกห้าเก้า ห้าเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสามพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวแปดเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง แปดเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งเลขสามตัวบนออกเจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งเลขสองตัวบนออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่งเลขสองตัวล่างออกห้าเก้า ห้าเก้าฟังอีกครั้งนะครับ